สวัสดีค่ะเพื่อนๆ จินมาแล้วนะคะ วันนี้จินจะมาพูดในหัวข้อที่ว่า สิบ ข้อคิดใช้ชีวิตให้มีความสุขนะคะ ข้อที่หนึ่งเขาบอกว่า ยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบของตัวเอง มันโอเคที่เราจะผิดพลาดบ้าง โก๊ะกันบ้าง อย่ากดดันตัวเองเกินไป ไม่ต้องพยายามเป็นคนที่สมบูรณ์แบบเพราะความสมบูรณ์แบบไม่มีอยู่จริง ถ้าเราพยายามจะสมบูรณ์แบบ มันเป็นการฝืนธรรมชาติของโลกนี้นะคะ ทำให้เราเครียดกับชีวิตเกินไปเปล่าๆ แต่เราเป็นคนที่ดีขึ้นกว่าเมื่อวาน แค่นี้มันก็โอเคแล้วนะคะ สอง รักและเมตตาตัวเองบ้าง อย่าเฆี่ยนตีตัวเองหรือดุด่าตัวเองนักเลยเราดีพอแล้วในตอนนี้วินาทีนี้ เราทำดีที่สุดแล้วในทุกขณะของชีวิต พูดดีๆกับตัวเอง คิดดีๆกับตัวเอง ประโยคที่ว่าฉันทำได้แค่นี้เหรอ ทำไมฉันทำไม่ได้ ฉันยังไม่เก่ง ประโยคเหล่านี้มันบั่นทอนตัวเอง เลิกเลิกทิ้งไปให้หมด เปลี่ยนใหม่เป็นมันโอเคนะ ฉันทำดีที่สุดแล้ว ฉันปล่อยวาง ฉันมีความสุขกับปัจจุบัน ฉันกำลังเรียนรู้ และมันจะดีขึ้นเรื่อยๆนะ การรักและเมตตาตัวเองทำให้เรามีกำลังใจไปต่อนะคะ สาม เลิกเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น อันเนี้ยสำคัญจริงๆนะ การเปรียบเทียบทำให้เรารู้สึกด้อยค่า อิจฉาคนอื่นที่เขาดีกว่าเรา แล้วเราจะทำแบบนี้เพื่อบั่นทอนตัวเองทำไม ใช่ไหมคะ เขาจะเป็นยังไงก็เรื่องของเขา เราก็เป็นในแบบของเรา ทำตัวเราเองให้ดีก็พอ พอดี พอเพียงในแบบของเรา มันจะมีความสุขได้ง่ายๆแบบสบายๆนะคะ สี่ เป็นตัวของตัวเอง เพราะชีวิตแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันนะคะ เราก็มีดีในแบบของเรา เขาก็มีดีในแบบของเขา ไม่ต้องเหมือนกันก็ได้นะคะ เราทุกคนต่างก็มีดี มีเสน่ห์ในแบบของตัวเอง และก็เพราะว่าเราไม่เหมือนใครนี่ไง ถูกไหม และเราก็กล้าที่จะเป็นตัวของตัวเอง ไม่ต้องพยายามเป็นคนอื่น เป็นตัวเราเองนี่แหละ ดีที่สุด ภูมิใจ ให้ภูมิใจในความเป็นของตัวเองนะ ต่อไปข้อที่ห้า เลิกคิดว่าคนอื่นจะคิดยังไงกับเรานะคะ เขาจะคิดยังไงมันเรื่องของเขาไม่ใช่เรื่องของเรา เราห้ามความคิดคนอื่นไม่ได้นะคะ แทนที่จะไปกังวลว่าคนอื่นจะคิดไงกับเรา จะมองเรายังไง ให้หันกลับมาอยู่กับตัวเอง ทบทวนว่าเราคิดดีพูดดีทำดีแล้วหรือยัง ทำตัวเองให้ดีแค่นี้ก็พอแล้ว ถ้าเราคิดดีพูดดีทำดีสักอย่างถูกต้องไหมคะ มันก็เป็นปัจจัยพื้นฐานทำให้เรามีความสุข และยอม และก็ย่อมรู้อยู่แก่ใจของเราเองอยู่เสมอถูกต้องไหมคะ ต่อไปข้อที่หกเขาบอกว่าใช้ชีวิตอยู่กับปัจจุบันนะนะคะ อย่ากังวลกับอนาคตมากไป อย่ามโนไปเยอะ อย่าคิดแต่งเรื่องไปเองในสิ่งที่ยังไม่รู้ หรือว่าจะเกิดขึ้นจริงหรือไม่นะคะ กังวลอนาคตมากไปก็เครียดเปล่าๆ อยู่กับปัจจุบันอย่างมีความสุข และทำปัจจุบันให้ดี เดี๋ยวผลลัพธ์ในอนาคตก็จะดีขึ้นเองนะคะ เพราะเรา control ผลลัพธ์ในอนาคตไม่ได้ เรา control ได้เพียงสิ่งดีๆ ที่เรากำลังทำในปัจจุบัน เพื่อนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ดีในอนาคตถูกต้องไหมคะ เจ็ด อย่าจมปักกับอดีตที่จบไปแล้ว เพราะว่าเรื่องมันก็ผ่านไปแล้ว เราจะมาฉายหนังเศร้าให้กับตัวเองดูซ้ำๆในหัวทำไม เราจะทิ่มแทงตัวเองต่อไปอีกนานแค่ไหน ให้อภัยตัวเอง ให้อภัยคนอื่น เรียนรู้ที่จะปล่อยวางอดีต กลับมาอยู่กับปัจจุบัน แล้วเดินหน้าต่อไปดีกว่านะคะ ต่อไปข้อที่แปดเขาบอกว่าเลิกนินทานะคะ เลิกเมาส์คนอื่น การพูดถึงคนอื่นในแง่ไม่ดีเนี่ยนะคะ เท่ากับเป็นการเอาขยะมาใส่ใจในตัวเราเองเปล่าๆนะคะ การที่เราคิดไม่ดี พูดไม่ดีถึงคนอื่นนั้นน่ะ เราก็กำลังใส่ของเน่าเหม็นน่ะ เข้ามาในจิตใจเรา ถูกต้องไหมคะ คนอื่นจะเป็นยังไงนั้นเป็นเรื่องของเขาค่ะ เราทำตัวเราเองให้ดีก็พอ นิสัยเมาท์มอยคนอื่น เลิกเลิกเลิกนะคะ อย่าไปใส่ใจ อย่าเอามาเก็บมาคิดนะคะ เก้า อย่าคาดหวังว่าทุกคนต้องชอบเรานะคะ รักเราแม้แต่พระพุทธเจ้าเองเนี่ยนะ หรือศาสดาหรือศาสนาทั้งหลายก็ยังไม่มี ก็คือยังไงก็ยังมีคนเนี่ยไม่ชอบเลยถูกต้องไหมคะแล้วเราเป็นมนุษย์ธรรมดาน่ะ เราจะคาดหวังให้ทุกคนมาชอบเราเนี่ยเป็นไปไม่ได้เลยค่ะมันฝืนธรรมชาติของโลกนะคะถ้าเราเอาความสุขของเรามาผูกไว้กับคนอื่นว่าเขาต้องชอบเราเราจะทุกข์ง่ายมากเลยนะคะเราควรเข้าใจความจริงว่าของโลก ให้มากว่า เราจะมีทั้งคนที่ชอบเราและไม่ชอบเราเป็นธรรมดานะคะ สิบ เข้าใจว่าทุกอย่างในโลกนี้มันเปลี่ยนแปลงได้เป็นธรรมดาไม่มีอะไรคงทนถาวร มีสุขได้ก็มีทุกข์ได้มีสมหวังได้ก็มีผิดหวังได้ มีได้มาวันหนึ่งก็ต้องเสียไป มีรักก็ต้องมี วันพัดพราก ในความเป็นจริงแล้วเราคอนโทรลอะไรไม่ได้เลยมันไม่มีอะไรแน่นอนในชีวิตสิ่งที่เราทำได้ดี มีเพียงการ สร้างเหตุดีๆในชีวิตแค่นั้นเองนะคะก็คือ ทำความ ดีนั่นแหละนะคะงั้นเราก็อย่าไปยึดติดกับอะไรมากนักเลยจริงๆเรื่องนี้เราทุกคนก็รู้กันอยู่แล้วถูกต้องไหมคะ แต่เราก็ยังเลือกที่จะปฏิบัติ ปฏิเสธไม่ยอมรับมัน นะคะการปฏิเสธไม่ยอมรับก็ทำให้ทุกข์ใจหนักกว่าเดิมเข้าไปอีกถูกต้องไหมคะแล้วสุดท้ายเราก็หนีธรรมชาติของโลกไม่พ้นต้องทำใจยอมรับความไม่แน่นอนนี้นะคะให้อยู่ได้และอยู่ดีนะคะ ก็คืออย่างที่จินบอกมาเนี่ยนะคะทุกคนนะคะให้ยอมรับความเป็นธรรมชาติของ คนนะคะว่าทุกๆสิ่งทุกๆอย่างเปลี่ยนแปลงได้เสมอแล้วไม่มีใครนะคะคือจะ ดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือไม่ดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกๆอย่างมีการเปลี่ยนแปลงนะถ้าเราเข้าใจอย่างเนี้ยนะคะเราก็จะมีความสุขนะคะยังไงแล้วนะคะถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์ให้จินด้วยนะคะถ้าใช่ก็กดแชร์ให้ด้วยนะคะยังไงแล้วจินจะได้นำคลิปดีๆมาอ่านแล้วก็มาให้เพื่อนๆฟังได้อีกนะคะยังไงคลิปนี้จินก็ขอจบแต่เพียงแค่นี้ก่อนแล้วยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะโอเคค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ